ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาขายนาฬิกายี่ห้อ IWC นะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา อัตโนมัตินะครับ โครโนกราฟนะครับผม ก็สามารถจับเวลาได้ทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับ สังเกตว่า เข็มเนี่ย เข็มวิเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ เขาอยู่ตรงที่เลขหก เห็นไหมครับ มันจะเดินตลอดเวลา บางคนคิดว่าเข็มวิมันจะอยู่ เหมือนนาฬิกาทั่วไปจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่านาฬิกาที่แบบ เป็นโครโนกราฟหรือว่ามีหลายๆวงเนี่ย ต้องดูสังเกตดูนะครับว่าเข็มวิเนี่ย อยู่ตรงไหน คือเข็มวิมันจะเดินตลอดเวลานะครับ อันนี้อยู่ที่หกนาฬิกานะครับผม ตัวนี้เนี่ย เป็นโมเดลรุ่น สามเจ็ดหนึ่งหกขีดศูนย์หก นะครับ เป็นนาฬิกาแนว Dress Sport นะครับ นี่ใส่ให้ดู ข้อมือผมเนี่ยหกนิ้วครึ่งนะครับ สวยงามนะครับ ตัวเรือนสแตนเลส แล้วก็สายเนี่ยเป็นสายหนัง นะครับ สวยมากๆนะครับ สำหรับใครที่แบบว่า ชอบนาฬิกาแนว แนว เดรส กึ่งสปอร์ตนะครับ แล้วก็ทำงานในออฟฟิศนะครับ อยู่ห้องแอร์ทั้งวันอะไรเงี้ย เหมาะเลย นะครับ แต่ว่าสายหนังเนี่ยข้อเสียของเขาคือมันมีกลิ่นเวลาใช้ไปนานๆอะไรเงี้ย ซึ่งบ้านเราเนี่ยเป็น อากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็เหงื่อ ค่อนข้างที่จะออกตลอดเวลานะครับ มันก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะมีกลิ่น ออกมานะครับ อันนี้คือข้อเสียของเขา แต่ข้อดีเนี่ยคือมันดู luxury มาก มันดูสวยงามมาก มันดูหรูหรามาก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังเครื่อง เห็นไหมครับ เครื่องเนี่ยก็เป็นฝาหลังแบบเปลือยนะครับ สามารถ เห็นกลไกนาฬิกาอัตโนมัติได้นะครับ นี่สวยงามจริงๆนะครับ ในราคาที่สามารถจับต้องได้ ราคาก็คือไม่ได้โอเวอร์อะไรมากนะครับ แล้วก็พร้อมกับแบรนด์ที่ จะบอกระดับโลกก็ คือไปที่ไหนเขาก็รู้จักกันนะครับ สำหรับคนที่เล่นนาฬิกาอะไรเงี้ย นะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ คือเรือนนี้เนี่ยมันกันน้ำได้ สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องอัตโนมัติใช้ รหัสว่า หกเก้าสามห้าห้า นะครับ สามารถสำรองพลังงานได้ สี่สิบหก ชั่วโมง นะครับ แล้วก็ขนาด ไดมิเตอร์มันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิล พร้อมกับกระจกซัฟไฟร์กันรอยขีดข่วน นะครับ ผมว่ามันเป็นนาฬิกาอะไรที่คุ้มมากๆนะครับ คุ้มจริงๆ คือมันใส่แล้วมันก็ดู ดูมีคลาส นะครับ เนี่ย ดูมีคลาสสุดๆเลย นะครับ สวย สำหรับผมนะ สวยมากๆเลย ตัวเรือนเนี่ยก็ผลิตจาก stainless steel นะครับ พร้อมกับหน้าปัดสีน้ำเงิน สวยมากนะครับ อันนี้นะครับก็จับเวลาได้ก็กดปุ่มข้างบนนี้นะฮะ start stop reset ปุ่มล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู start ปุ๊บ เห็นไหมครับ เข็มเนี้ย เข็มจับเวลามันจะวิ่ง ก็คือเข็มยาวๆอันนี้นะครับ วิ่งวิ่งไป พอมันวิ่งไปครบ หนึ่งนาทีเนี่ย เข็มสั้นตรงเลข สิบสอง เนี่ย มันจะ กระดิกไป หนึ่งขีด แปลว่า หนึ่งนาที นะครับ แล้วก็กด stop ตรงนี้นะฮะ stop มันก็จะหยุดแล้ว นะครับ แล้วกด ปุ่มนี้คือ reset มันก็จะกลับมาที่เดิมที่ สิบสองนาฬิกา นะครับ สังเกตว่าเข็มเนี้ยมันก็จะวิ่งตลอดเวลาเข็มวินาที นะครับ สวยจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากไว้ได้ครอบครองก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สำหรับนาฬิกา IWC นะครับผม นี่ Made in Switzerland เห็นไหมครับ ขึ้นเลย นะฮะ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหรือว่า ถ้าเกิดใครถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ขอบคุณมากครับ